สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาสอนสิงห์นักศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ระดับคบห้าทับสามหมู่สองรหัสนักศึกษา ห้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สำหรับเนื้อหาที่นำมาสอนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักความหมายของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือ สมการที่อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์สำหรับตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกก็คือจงแก้สมการ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับศูนย์ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแยกตัวประกอบของสมการ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม จะแยกได้เท่ากับเป็นสองวงเล็บนะคะก็คือ x ลบ สาม คูณกับ x ลบ หนึ่ง จากนั้นหาคำตอบของสมการ x ลบ สาม คูณ x ลบ หนึ่ง โดยหาค่า x นะคะจากโดยหาค่า x ที่ทำให้ x ลบ สาม เท่ากับศูนย์หรือ x ลบ หนึ่ง เท่ากับศูนย์จากสมการข้างต้นนี้นะคะเราจะได้ค่า x เป็น x เท่ากับสามหรือ จากสมการนี้ x ลบ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ก็คือ x เท่ากับหนึ่งจากนั้นเราเอาคำตอบที่หาได้ไปตรวจคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแทน x เท่ากับหนึ่ง ในสมการของเราก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับศูนย์แทนค่า จะได้ค่า x ของเราก็คือหนึ่งก็จะได้หนึ่งยกกำลังสองลบสี่คูณกับหนึ่งบวกสาม ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับศูนย์ ซึ่งเป็นจริงนะคะ และคำตอบที่สองก็คือแทน x เท่ากับสามในสมการข้างต้นก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับศูนย์แทนค่า x เท่ากับสามในสมการข้างต้นก็คือ x เท่ากับสามก็คือสามยกกำลังสองลบสี่คูณสามบวกสามจึงได้คำตอบเป็นศูนย์ซึ่งเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำตอบ x เท่ากับหนึ่งหรือ x เท่ากับสามเป็นคำตอบของสมการ เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ ค่ะสำหรับการนำเสนอความรู้ในวันนี้ของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้โปรดติดตามในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ